สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้อยู่กับช่องสตอรี่บ้านนาค่ะ ขอแนะนำตัวเป็นทางการเลยค่ะ มากินข้าวนำกัน มื้อนี้เช้านี้บ่ได้กิน
หยังหลายดอกพี่น้อง ตำแจ่ว ใส่ปลาน้อย ปลาน้อยยายเฒ่าลาวเฮ็ด ใส่บักพริกสด บ่ได้กินดีดอกมื้อนี้ แซ่บคือกัน บ่ได้มีอาหารดีๆ หรูๆ แต่มีแจ่ว แจ่วปลาน้อย ปลากับเนื้อหมู ทอดหมูนิดจักหน่อย ครับ กินข้าวนำกันพี่น้องมื้อนี้ สวยแล้วล่ะ ผักหลายโพด ขออนุญาตใส่มือ ปลาน้อยแซ่บแซ่บ ว่างๆ กินกับบักพริกหน่วย ตอนปลาน้อย แซ่บ มะเขือ จะมะเขือยังมะเขือแหล่ ย่าลาวปลูกไว้ แซ่บหวานคือกัน ซุปใส่ปลาทูมื้อนั้นแซ่บแซ่บ หน่วยหนึ่งกินจนอิ่มเบิดครอบครัว อ่ะพี่น้อง กินนำกัน แล้วกับแจ่ว กินกับหยังก็แซ่บเบิด ผักอันนี้เขาเอิ้นผักแป้น แต่ภาษาไทยเขาเอิ้นว่าหยัง กุ้ยช่ายบ่ แซ่บคือกัน อร่อยเหมือนกัน ใส่แบบนี้ เก็บมาสดๆ จากต้น แซ่บคือกัน หน่อสีขาว หวาน ปลาทอด แซ่บ อันนี้นี่กะยอดบักหยังน้อ โอ้ ยอดบักกอก แซ่บคือกัน ออกเปรี้ยวๆ ตัวนี้ออกสีส้ม เหมาะกับแจ่ว สีส้ม แซ่บ หอมแขก หอมแขกปลูกเอง มีแต่หัวส่ำแขนนี่ แซ่บ กินนำกัน แซ่บหยัง แซ่บปลาน้อย ขออนุญาต ว่าสิเฮ็ดสู่บักเขือกิน แต่กับ โอ้ กินอันนี้ก็แล้วล่ะ จ้ำ ผักหลายอยู่ อันนี้ต้มล่ะ เขือต้ม จ้ำแจ่วเบิ่ง จักบาด ใส่มือละแซ่บ หวาน มัก มัก แซ่บ กินกับปลาน้อย แจ่วปลาน้อย แจ่วนี่ตำใส่บักพริก พริกเขียว พริกแดง ใส่มะเขือเทศ ใส่หอมบั่ว ใส่กระเทียม ใส่ปลาน้อย แซ่บ ปลาต้ม หวาน ปาดมันลงไปโลด